မင်္ဂလာပါ
นี่นี่นี่โอ้นี่ไงเขาทำสดๆเลย
မင်္ဂလာပါ โอ้
ยิงกันแล้วป่ะ
မင်္ဂလာပါ
โอ้เป็นน้ำเต้าหู้ เออน่ากินนะดาว กินกันตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาถามดูว่าราคาเท่าไหร่
How much?
800ရှိရ1000ရှိရ
ลองเอาเงินออกมาให้เขาดูเออ
800
800 อ๋อโอเค 800
800 อ๋อ 800 10 บาท เฮ้ย นี่ครับน้ำเต้าหู้10 บาทนะครับ
ไม่ค่อยใส่ในถังแบบนี้เลยนะ
เออนี่มาดู โอ้นี่ไงมีขนมด้วยดาว เออ โอ้นี่ไง โอ้ นี่ครับเขาจะตัก เป็นเต้าหู้
เฮ้ย น่ากินจัง
สดอย่างนี้ เฮ้ยเนี่ยเต้าหู้จริงๆเลยอ่ะ เออ
ใช่ไหม
ใช่เนี่ยตักแบบนี้เลยนะครับ อู้ได้เยอะด้วยดาวได้เยอะมาก
ไม่บอกว่าเราดีกว่า
มันไม่ใช่น้ำเหรอ้
โอ
ลูกมันเป็นแบบนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวเขาจะมีน้ำใส่นี่ไงมีน้ำใส่อย่างนี้
นี่ MC လာ view ဘူးတယ်
อันนี้คือน้ำเต้าหู้นะครับ ที่เมียนมานะครับ
เมืองย่างกุ้งค่ะ
เดี๋ยวมาลองกินดูโอ้ได้เยอะมาก ได้เยอะมาก
ได้เยอะมาก 800เหรอ
ใช่
800จ้า
800จานประมาณ10 บาท โอ้โห
ထိုင်းနာဟိုလား
โอ้ได้เยอะมาก
ใช่ใช่
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ สวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้ได้เยอะมาก
ไทยเซเต้าหู้ เต้าหู้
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 เมียนมา เมียนมา
เมียนมา
မြန်မာမြန်မာမြန်မာမဟုတ်နော်တရုတ်ကိုခေါ်
အဲတရုတ်လိုတရုတ်လို တောင် ဟွားတောင်
တာဝါ တာဝါ
เตาวาอ๋อ
ตาวะตาวะ
เมียน มา
Chinese Chinese
Chinese
Chinese เตาวา
ตาวะ
อ๋อ คนเมียนมาจะเรียกว่าเตาวา
ตาวะ
นี่ครับ อุ้ยได้เยอะมากเลยอะ นี่ให้ดู นี่เรียบร้อยแล้วนี่เขาจะปิดไว้ เดี๋ยวมาลองกินดูเรา
မွေးငါတပွဲတော့ဝယ်
อันนี้น้ำเชื่อมเหรอลูก
นี่เอาดาว
หรือน้ำขิง
รับเลย นี่ครับ โอ้โห
นี่ค่ะทุกคน อันนี้น้ำเต้าหู้800จาน
800จานก็ประมาณ10 บาท
ใช่
ไม่แพง
นี่
เดี๋ยวมาลองกินดู อันนี้เป็นเฮ้ยเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
เต้าหู้ ใช่เต้าหู้ไหมอ่ะ ชิมก่อน เต้าหู้แต่มาในแบบอันนี้
ใช่ไหมเต้าหู้ แต่แบบเป็นเนื้อ อยู่บ้านเราจะกินเป็นน้ำใช่ไหม ดีไหม
เฮ้ยอร่อยมากลูก
ดูเสียงแบบแววตาแบบเดา
เฮ้ยฉันว่าเธอชอบ อันนี้รสชาตินี้เธอชอบเลย อร่อยมากเฮ้ยไม่แพงด้วยลุง
10 บาท
เออน้ำอันนี้จะเป็นแบบน้ำขิงนะคะแบบ
ได้เยอะด้วย เออ
อันนี้มันมีความหวานด้วย
เฮ้ย นี่ครับ ทุกคนก็จะนั่งกินอยู่ริมถนนแบบนี้เลยเนี่ย เออ อร่อยไหม ชอบ
อร่อย
ชอบเลย
ชอบ เอาเฮียโม
ขอลองชิมหน่อย นะ
อร่อย
เอาลองเฮ้ยอร่อยมัน
อร่อย มันแบบหวาน
นัวๆเนาะ มันเขาเรียกอะไร
แบบน้ำใช่
มันไม่ได้มีความเป็นขิงจ๋า
น้ำเต้าหู้เราอ่ะ ปกติจะเป็นแบบน้ำล้วนๆ อันนี้เขาแบบเป็นชิ้นอ่ะ
เป็นเนื้อมาเลยเนี่ย
เนี่ยเป็นเนื้อมันเลยอ่ะ
แล้วเนื้อมันโอ้โหกลมกล่อมมันนิ่มดี
มันนิ่ม
เออ เนี่ยครับ ลองมาชิมได้นะ อันนี้อยู่ที่ไชน่าทาวน์
ใช่ค่ะ
ในเมืองย่างกุ้งนะครับ
ค่ะ
ประเทศเมียนมา
อร่อย
ราคาไม่แพงด้วยนะ
800 จาน
800 จาร์ดก็ประมาณ10 บาท เออ เนี่ยเป็นถ้วยแบบนี้เลย ซดร้อนๆนะ เฮ้ยหนาวๆนะมานั่งซดแบบนี้
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง หอมหอมดี ชอบนะ เฮ้ยเราว่า
คือมันอร่อยมากอ่ะ มันแปลกดีเราไม่เคยกินแบบนี้อ่ะ
มันมีความเหมือนบ้านเราอยู่หนึ่งก็คือตัวเนื้อเต้าหู้
เออ
แต่ว่าอันนี้มันจะมาเป็นชิ้น
ใช่ ไม่แพงอ่ะ
ชอบ แย่งกันแล้ว
อุ้ยเธอกินน้ำมันหมดเลยเธอเหลือแต่ชิ้นน่ะ
สองผัวเมียมาแย่งกันแล้ว <laughs> บอกแล้วอย่าให้เรากิน
เธอกินน้ำหมดเลยฉันบอกว่าให้เหลือแต่ชิ้นน่ะ
เฮ้ยชิ้นมันนี่แหละหอมอร่อย
มันไม่ได้ซดน้ำไหม
<laughs> แย่งกันละ เป็นไงดีไหมอร่อยนะเราชอบนะ
มันมีความให้เคี้ยวด้วยอ่ะชอบมากเลยอ่ะ
เออ
ดีมากกินอยู่ปากก็ยังสวยนะ
<laughs> นี่เพราะอะไรอ่ะ
เพราะใช้ฟินเวอร์ Lip Matte ค่ะ
เออ
ติดทนติดนานค่ะให้ดูสีปากค่ะกิน่น้ำเต้าหู้ปากก็สวยค่ะ
นี <laughs> ขายเก่งมาก ชอบนะเนี่ยเออ อร่อยดีเนาะ เดี๋ยวต้องเก็บท้องไว้กินอย่างอื่น
อร่อยแหละกินน้ำหมดแล้วเหลือแต่ตอนมัน
<laughs> เหลืออะไรคือตอน โอ้ขายดีมากอ่ะ
ก็มีขนมจีนด้วยอ่ะ
เออ เฮ้ยขนมจีนมีไส้ด้วยดาวไส้ไก่ อ่ะเดี๋ยวจะเอาถ้วยไปคืนเขาก่อน <laughs>